ทีนี้พอแบบเห็นใช่ไหม นี้อาจจะแบบทอนซิลอักเสบขึ้นมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะเราต้องแบบ
อื
คือสู้ขนาดไหน
ม ไอ้สู้เนี่ยมันใจสู้อยู่แล้วค่ะ แต่ร่างกายมันจะสู้ตามไหมอันนี้ก็ต้องลองดูอีกทีค่ะ แต่วันนี้ก็คือขนใจมาเต็มค่ะ
อย่างตอนนี้คือล่าสุดก็เพิ่งไปฉีดยามาเพื่อแบบบรรเทาอาการ
ใช่ใช่ค่ะ ก็เพิ่งไปฉีดสเตียรอยด์มา ใช่ค่ะ ก็หวังว่าหวังว่าเสียงจะกลับมาไวๆ
ค่ะ
เพราะว่า ถัดจากนี้ไปมีโชว์แบบแทบจะทุกวันเลยเหมือนกันค่ะ
อย่างที่ผ่านมาเป็นผลมาจากการทำงานที่ค่อนข้างหนัก
อืมหนูว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานมันอาจจะเกี่ยวนิดนึงตรงที่พอเราทำงานหนักร่างกายมันเลยอาจจะอ่อนแอกว่าปกติพอเราแบบไปเจอผู้คนหรือใดๆมันอาจจะทำให้เราแบบได้รับเชื้อแล้วก็อาการมันเกิดได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าก็พยายามจะเป็นเด็กอนามัยค่ะช่วงนี้แบบคุณหมอก็สั่งห้ามเลยว่าถ้าใส่หน้ากากแล้วว่าห้ามจับอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบให้มือสะอาดก่อนแล้วค่อยถอดอะไรเงี้ยแบบมีหลายขั้นหลายตอนมากค่ะเพราะว่าหนูก็คือถามเขาไปว่าถ้าหนูหายรอบเนี้ยหนูจะทำยังไงให้หนูแบบ ไม่ป่วยได้นานที่สุดอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบถัดจากนี้ไปถึงสิ้นปีงานร้องเพลงค่อนข้างแน่นเลยอะไรเงี้ย
แล้วหมอบอกว่า
ใช่
ต้อง
ต้องเป็นเด็กอนามัยจัดๆค่ะแบบจัดๆที่สุดเลยก็อาจจะดูเป็นคนน่ารำคาญนิดนึงอาจจะต้องรำคาญตัวเองด้วยเพราะจริงๆเราก็เป็นคนหนึ่งที่ก็รู้สึกว่าก็อนามัยประมาณนึงแต่ว่าสิ่งที่คุณหมอให้ทำมันก็อนามัยแบบ
มากๆอย่างด้วยความที่เราต้องใช้เสียงเป็นหลักในการร้องเพลงอะไรเงี้ยพอแบบทอนซิลมันกระทบค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อืม ใช่เยอะค่ะเยอะค่ะมันเหมือนเป็นหวัดลงคอด้วยค่ะตอนเนี้ยแต่ว่าเท่าที่ไปดูเส้นเสียงอะโอเคแต่แค่มันก็อาจจะแบบใช้แรงมากกว่าปกติในการจะเปล่งเสียงอะไรออกมาได้อะไรเงี้ยค่ะก็พยายามที่จะไม่ค่อยพูดค่ะอย่างจริงๆสองวันที่ผ่านมาก็คือแบบไม่พูดกับใครเลยค่ะอยู่หน้าทีวีดูทีวีอย่างเดียวอะไรเงี้ยใช่เก็บเสียงค่ะใช่
อ่ะถามความรู้สึกวันนี้ได้มาร่วมงานกับนายเอ็นเราก็แบบว่ามาร่วมงานด้วยบ่อยๆเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ เป็นเกียรติมากๆค่ะ เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาเป็นแบบว่าหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้แล้วก็แบบได้ขึ้นร้องด้วยค่ะใช่ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะแต่ว่าวันนี้ก็อาจจะด้วยการป่วยเลยอาจจะต้องแบบตัดโชว์ตัวเองลงไปครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็แอบรู้สึกผิดมากเลยแต่ว่าแต่ว่าก็เอาเท่าที่มันไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อย่างตอนเรามาโชว์หลายๆครั้งก็เป็นบรรยากาศที่แตกต่างกันไปบ้าง
ใช่ใช่ใช
อย่างครั้งนี้เป็นไงบ้างคะแฟนคลับแค่ห้าสิบคน
่
อบอุ่นไหมคะ
ใช่ค่ะใกล้ชิดค่ะเรียกว่าใกล้ชิดมากๆค่ะแล้วก็ได้เจอแบบว่าแบบพี่น้องศิลปินอย่างตะกี้ก็แบบเจอน้องแอลลี่มาอะไรเงี้ยค่ะก็ก็แบบดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่แบบว่าได้มาร่วมเวทีกับศิลปินมากมายหลายๆคนเลยใช่ค่ะแล้วก็แล้วก็อยากจะแสดงความยินดีกับ NineEntertain ด้วยละกันค่ะก็ตอนนี้ก็แบบว่าโหเดินทางมาแบบสิบแปดปีนะคะก็หวังว่าจะอยู่คู่กับคนไทยไปอีกนานๆนะคะแล้วก็หวังว่าจะเชิญส้มมาเรื่อยๆนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไม่รบกวนเยอะ
ร้องแล้วก็ แล้วก็เพลงสุดท้ายร้องไม่หมด รู้สึกแย่กับตัวเองมากเพราะมันไม่เคยโชว์แล้วแย่ขนาดนี้มาก่อน
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ Nine Entertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ